สวัสดีครับ พอดีวันนี้ฝนตก ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ อากาศกำลังดี ตอนเย็น อากาศกำลังดีครับ บรรยากาศ วิวสวยงามมากๆครับผม อากาศกำลังดี คลองไส้ไก่คลองปูกมะพร้าวของเรา <laughs> ก็ยังน้ำน้อยเหมือนเดิม แต่ตัวนี้ก็คือเราสูบน้ำเข้านะครับ สูบน้ำบาดาลเข้า สูบน้ำบาดาลเข้าเมื่อเช้า ไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่หรือเปล่า น้ำยังไม่อยู่นะครับ น้ำยังไม่อยู่ ไม่รู้ว่า มันจะอยู่ตอนไหน หรือจะปีนี้หรือปีหน้าก็ไม่แน่ใจ ก็สวยขึ้นมานิดนึงครับผม เดี๋ยวรอให้ตรงนี้ หญ้าขึ้นเต็ม ตรงนี้ก็หญ้าขึ้นเต็มแล้วเราจะตัดหญ้าให้แบบ ให้มันสวยเลยนะครับ ตัดหญ้าแล้วเราจะทำสะพานตรงนี้ ทำสะพานตรงนี้ข้ามมานี้ แล้วก็ข้ามไปโน่น แล้วก็ตรงโน้นก็จะทำสะพานข้ามไป ให้มันไปได้ระหว่าง3คูนี้ นะครับ เพราะว่า เราเพิ่ง ปิดน้ำไปนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน เผื่อว่าคูนี้2-3คูนี้เพิ่งปลูกได้แค่ มะละกอ แต่ไม่ค่อยสวยครับ ก็ทุเรียน ต้นหนึ่งแต่ไม่ค่อยสวย เดี๋ยวเราจะ รอให้หญ้าขึ้นเต็มแล้ว ให้ปิดให้ดินดีแล้วเราค่อยจะ เอา เป็นผลไม้มาปลูก พวกมะม่วง พวกอะไรนี่แหละ พวกมะม่วง พวกขนุน จะมาปลูก ตรงกลาง แล้วก็ขอบนี้ก็จะปลูกเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ปลูกมะม่วง ปลูกอะไร ก็ทุเรียน ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือจะตายนะครับ ทุเรียน แล้วก็มะม่วง พวกมะม่วงนี่ก็คือ กล้าแก่นนะครับ กล้าจากแก่นมะม่วง ไม่ใช่มะม่วงตอน ก็มะม่วง ตรงนี้เรายังไม่ได้เก็บกวาด น้ำก็ยังลดลงนะครับ เห็นไหม เห็นขีดไหม น้ำน่าจะอยู่ตรงนั้น แต่ตอนนี้มันก็เริ่มลดลงไปนิ้วหนึ่งแล้ว ต้องทำใจ ถ้าไม่ได้จริงๆ ออกพรรษานี้ น่าจะได้ใส่ผ้ายาง ขนาดว่าขุดให้น้ำอยู่สวนข้างๆเข้ามา ตรงนี้ก็ให้น้ำสวนข้างๆเข้ามา แต่ก็ยังไม่เต็มสักที วันนั้นขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็เงียบลงไปหมด ไผ่นะครับ ตายหมดครับ เหลือต้นเดียว ไผ่ตายหมด <laughs> ปลูกไม่ทันนะครับผม มีเพื่อนบ้านเอามาให้ปลูกไม่ทัน ตรงนี้จะรอดไม่รอดไม่รู้ แต่ตอนนี้แตกไปแล้ว อันหนึ่งอัน ตอนนั้นตาย นี่ครับผม เพิ่งเริ่มทำนะครับ เพื่อนๆคนไหนรู้จักวิธีที่จะทำให้บ่อที่เป็นดินทรายนะครับ เป็นดินทรายแถวภาคอีสานเนี่ยอยู่เราจะทำอย่างไร ให้ปุ๊บปั๊บให้มันอยู่เลยนะครับ มีวิธีไหน ไม่เอาแบบเคมีนะครับ ขอเป็นแบบอินทรีย์แบบธรรมชาติที่สุด เพราะว่าสวนของเราเนี่ยเราจะไม่ใช้เคมีนะครับ จะขอเป็นอินทรีย์ทั้งหมด ปลูกตะไคร้นะครับ ลำไย ตะไคร้ ไคร้จะปลูกรอบๆสวนเลยนะครับ แล้วก็จะเว้นวรรค เดี๋ยวตรงนี้จะเอากล้วยน้ำว้า แล้วก็กล้วยไข่กล้วยอะไรแหละมาลงด้วยนะครับ เพื่อนๆอยากให้ปลูกอะไรบ้างก็ช่วยแนะนำหน่อยครับว่าอะไรที่มันโตเร็ว แล้วก็สามารถทานได้เร็วได้กินเร็ว บอกด้วยนะครับเพื่อนๆครับ มือใหม่หัดทำครับ หัดทำเนี่ยมะพร้าว จะรอดไม่รอดไม่รู้ <laughs> ไม่รู้แมงอะไรกัดนะครับมะพร้าว แก้ไขยังไงเนี่ย เห็นบางคนก็ว่าปลูกแล้วให้เอาเกลือมาใส่ เดี๋ยวจะลองเอาเกลือมาใส่ดูว่ามันจะได้ผลไหมครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองเอาเกลือมาใส่ ตรงนี้ครับ ค่อนข้างน่าจะเริ่มแตกแล้ว แตกแล้วหลังจากแตกแล้วตะไคร้เราก็จะเอาพันแล้วก็ต่อไปต่อไปต่อไปนะครับ มะละกอครับโอ้ย จะรอดไหมเนาะมะละกอ เอานี้ครับ <laughs> จะรอดไม่รอดไม่รู้นะครับมะละกอนี้ไม่ได้เพาะเองนะครับพอดีกินแล้วก็หวานๆไปมันเกิดก็เลย จะมาปลูก ขิงครับขิงเพิ่งเอามาปลูกเมื่อวาน มะขาม ตัวนี้ครับ เล็กๆเนี่ยโอ้หลายเดือนนะครับเนี่ย <laughs> ได้แค่นี้ ฝรั่ง นะครับเนี่ยบรรยากาศ ยามเย็นฟ้าหลังฝนครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆครับถ้ามีอะไรแนะนำหรือยังไงก็ ฝากเพื่อนๆช่วยแนะนำด้วยนะครับว่าจะทำยังไงให้มันสวยแล้วก็เราก็มารอดูด้วยกันว่า แปลงนี้จะเป็นยังไงบ้างให้เพื่อนๆช่วยออกความคิดเห็นด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยู่ภาคอีสานหรืออะไรก็ช่วยแนะนำด้วยว่า จะทำยังไงถึงให้บ่อที่ขุดใหม่ ที่เป็นดินทรายประมาณนี้ อยู่ในเวลาอันสั้นแล้วก็สามารถเลี้ยงปลาได้ทันที เป็นอินทรีย์นะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยววันหน้าจะมาถ่ายคลิปให้ดูใหม่ นะครับตอนนี้ก็คือ สวนแปลงแบบธรรมชาติ ถ้า สวยงามหรือยังไงก็ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ